สวัสดีครับวันนี้ไอทีน่ารู้ทีวีก็มาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้จะพาพวกเราไปเรียนรู้การย้ายแอปพลิเคชันเป๋าตังนะไปใช้อีกเครื่องหนึ่งซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการย้ายนั่นเองก็มีหลายๆท่านนะครับถามเข้ามาว่าสมมติว่าเราสมัครเครื่องนี้แล้วจะไปใช้อีกเครื่องหนึ่งโดยที่เบอร์โทรของเราเนี่ยอยู่อีกเครื่องเดิมแล้วเราจะไปใช้อีกเครื่องหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับถามว่าทำได้ไหมทำได้หนึ่งนะครับก็คือเบอร์โทรศัพท์เนี่ยต้องใช้งานอยู่นั่นเองนะครับเพราะว่าเอาเวลาเข้าระบบนั้นระบบจะให้เราทำการยืนยันนะครับตัวตนผ่านเบอร์โทรศัพท์มือถือนะขั้นที่หนึ่งนะครับขั้นที่สองก็คือใครที่สแกนใบหน้าของตัวเองและผ่านก็คือเข้าระบบได้ตามปกติก็สามารถที่จะไปใช้บนเครื่องอื่นได้แต่ถ้าท่านใดนะครับที่เคยเข้าระบบแล้วสแกนใบหน้าไม่ผ่านต้องไปให้เจ้าหน้าที่ธนาคารยืนยันตัวตนให้นั้นก็คือต้องทำเหมือนเดิมเวลาใครที่จะย้ายอีกเครื่องหนึ่งนะครับสแกนใบหน้าของตัวเองไม่ผ่านก็คือจะต้องนำโทรศัพท์ของเราเนี่ยไปให้เจ้าหน้าที่ธนาคารยืนยันตัวตนให้นั่นเองตรงนี้ผมสแกนใบหน้าของตัวเองผ่านก็คือไม่มีปัญหานั่นเองนะครับอ่ะไปดูกันเลยว่าทำอย่างไรนะครับอันดับแรกเลยเราก็กดเข้าไปนะครับที่แอปเป๋าตังกดหนึ่งครั้งปิ้ง แอปเป๋าตังก็จะถูกเปิดขึ้นมาทันทีเลยปิงปิงปิงอ่าเป๋าตังเวอร์ชั่นใหม่นะครับกรุณาอัปเดตตอนนี้เราจะต้องอัปเดตถ้าใครที่หรือว่าติดตั้งใหม่ไม่มีปัญหานะครับถ้าท่านใดนะครับที่ติดตั้งนานแล้วก็คือจะต้องอัปเดตแอปเป๋าตังก่อนตอนนี้ผมก็จะกดที่อัปเดตก่อนนะครับปิง เราก็จะเปิดมาที่ Play Store นะ ปุ๊บนะครับถ้าใครไม่โชว์ลักษณะนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ กำลังตรวจสอบข้อมูลก็รอสักครู่นะครับ ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มถัดไปนะครับปิ๊ง ปุ่มถัดไปอยู่ข้างล่างสุดเลยตัวนี้นะพอดีอีเมลของผมในส่วนนี้ผมออกจากระบบไปแล้วนะครับก็ต้อง เข้าระบบใหม่นั่นเองนะครับ นะครับในส่วนของการป้อนรหัสผ่านเนี่ยนะครับบางคนจะไม่ขึ้นลักษณะผมนะพอดีผมเนี่ยออกจากระบบอีเมลตัวนี้ในขั้นตอนนี้ถ้าใครไม่ขึ้นก็ไม่ต้องทำนะครับขั้นตอนนี้แล้วผมก็กดที่ปุ่มถัดไปนะครับ รหัสผ่านไม่ถูกต้อง ถ้าเป็นลักษณะนี้คือรหัสผ่านอีเมลของผมไม่ถูกต้องนั่นเองนะต้องเปลี่ยนใหม่สละนะครับโอเคพอคลิกเสร็จแล้วนะครับก็กดปุ่มถัดไป จะจำได้หรือเปล่านะ โอเคนะครับรหัสผ่านถูกต้อง นะ ติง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 ก็รอสักครู่นะครับอ่าถ้ารหัสผ่านถูกต้องระบบก็จะเปิดเข้ามาในส่วนของเป๋าตังนะครับแอปเป๋าตังในส่วนนี้ก็กดที่คำว่าอัปเดตเลยนะครับปิ้งก็รอสักครู่นะครับเอ่อโทรศัพท์ที่ผมทำงานอยู่ตอนนี้นะครับไม่มีซิม ไม่มีซิมไม่มีเบอร์นะครับ เครื่องนี้จะใช้เพียงแค่ Wi-Fi อย่างเดียว ลองดูว่าจะเข้าแอปเป๋าตังได้หรือไม่นะครับ เครื่องนี้ก็รอสักครู่นะครับกำลังอัปเดตแอปเป๋าตังในส่วนนี้ขั้นตอนการดาวน์โหลดแอปเป๋าตังลงบน Smart Phone หรือว่าลงบนโทรศัพท์ของเรานั่นเองจะช้าหรือเร็วนั้นขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็กำลังติดตั้ง ในส่วนนี้นะครับผมดาวน์โหลดแอปเป๋าตังเนี้ยเอาไว้นานแล้วนะครับ ก็คือไม่ได้ใช้งานในเครื่องนี้แต่จะทำให้ดูนะครับว่าเอ๊ะถ้าเราต้องการที่จะย้ายไปอีกเครื่องหนึ่งโดยอีกเครื่องหนึ่งเนี้ยเครื่องนี้ผมไม่มีเบอร์โทรศัพท์เลยนะครับใช้ Wi-Fi อย่างเดียว การอัปเดตเรียบร้อยนะครับ ถ้าอัปเดตเรียบร้อยแล้วจะขึ้นลักษณะนี้นั่นเอง ก็จะมีคำว่าเปิดนะครับ ในส่วนนี้ผมจะออกจาก Play Store นะครับ ในส่วนนี้ Google Play เนี่ยก็ย้อนกลับไปเลยนะครับ ปิ้ง ก็จะเห็นนะครับในส่วนนี้ก็คือแอปเป๋าตังนะครับ อยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของเรา ขั้นตอนต่อไปก็คือกดที่แอปเป๋าตังในส่วนนี้ได้เลย กดหนึ่งครั้งระบบก็จะเปิดแอปเป๋าตังขึ้นมาทันทีเลย ลักษณะนี้นะครับกำลังดาวน์โหลดรอสักครู่นะครับ พอเปิดเสร็จก็จะขึ้นลักษณะนี้เอง ต่อไปก็ให้เราคลิกคำว่าถัดไปนะครับ ด้านล่าง หรือว่ากดในส่วนไหนก็ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือพิมพ์เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ เบอร์โทรในส่วนนี้นะครับ ก็คือจะต้องเป็นเบอร์โทรที่เราสมัครใช้งานบนแอปเป๋าตังก็คือเราใช้ประจำนั่นเองนะครับ แต่เบอร์โทรนี้ไม่ได้ฝังอยู่บนเครื่องนี้อีกเครื่องหนึ่งนั่นเอง เสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกที่คำว่าขอรหัส โอ ที พี ระบบก็จะส่งไปอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ผมก็เปิดดูอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เครื่องนี้ผมไม่ได้ใช้เบอร์โทรศัพท์ ใช้แค่ Wi-Fi สี่แปดแปดเจ็ดสี่หก นะครับ ถ้ารหัส โอ ที พี อะไรถูกต้องนะครับ ระบบก็จะเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมาก็คือข้อตกลงและเงื่อนไขนะครับ ในส่วนนี้ถ้าเราอ่านอ่านอ่านไม่อ่านก็แล้วแต่เรานะครับเสร็จแล้วมาติ๊กในช่องมาเลือกในช่องคำว่ายอมรับเงื่อนไขการใช้บริการอยู่ด้านล่างนี่กดหนึ่งครั้งนะครับปิ๊งแล้วก็กดปุ่มตกลงนะครับปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ระบบจะให้เราทำการตั้งค่ารหัสพิน ผมก็ใช้ง่ายๆกันแล้วกันนะครับ รหัสพิน ปึ้งปึ้งนะครับโอเคอันนี้คือตั้งรหัสพินครั้งที่หนึ่งนะครับ ต่อไปก็ยืนยันเป็นการยืนยันรหัสพินนะครับ ก็คือตั้งเหมือนเมื่อกี้นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับในการตั้งรหัสพินผมขออนุญาตไม่ให้เห็นนะครับ ว่าผมใส่ตัวเลขอะไรบ้าง ถ้ารหัสพินอะไรถูกต้องสองครั้งนะครับ เราตั้งครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองจะต้องเหมือนกัน ถ้ารหัสพินของเราถูกต้องระบบก็จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระบบสแกนลายนิ้วมือกรณีที่โทรศัพท์หรือว่า Smart Phone ของเราเนี่ยมีระบบสแกนลายนิ้วมือการเข้าระบบระบบก็จะให้เราตั้งค่าก็คือหมายถึงว่าเวลาเราจะใช้งานแอปเป๋าตังเนี่ยก็ใช้เพียงแค่สแกนนิ้วมือนะครับ โดยที่ไม่ต้องกดรหัสผ่านอย่างนี้เป็นต้น ในส่วนนี้ผมจะไม่สแกนนะครับ ก็คือจะกดรหัสผ่านเอาเวลาจะใช้งานแอปเป๋าตังโอเค ขั้นตอนต่อไปก็คือกดปุ่มยกเลิกนะครับ ปิ๊ง เรียบร้อยนะครับในการเข้าใช้งานแอปเป๋าตังรหัสพินก็จำไว้นะครับเวลาเราจะใช้งานทุกครั้งเวลาจะใช้จ่ายทุกครั้งก็คือจะต้องกดรหัสพินทุกครั้งเลยเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับก็มากดที่คำว่า G-wallet นะครับในส่วนนี้จะใช้งานได้ทันทีหรือว่ายังไม่สามารถใช้งานนะครับลองดูกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับที่ G-wallet นี่นะครับอะไรเกิดขึ้นพอกดเข้าไปที่ G-wallet กระเป๋าตังเงินจากภาครัฐนะครับในส่วนนี้เราก็กดที่ปุ่มคำว่าเข้าใช้งาน G-wallet นะครับในส่วนนี้หนึ่งครั้ง ฟิง อะไรเกิดขึ้นนะครับก็เป็นข้อตกลงการใช้งาน G-wallet เช่นกันเราก็สไลด์นะครับสไลด์สไลด์อ่านดูนะครับแต่ละข้อว่าเป็นข้อตกลงอย่างไรนะครับถ้าเราอ่านหรือว่าไม่อ่านก็แล้วแต่นะครับในส่วนนี้ผมไม่อ่านนะก็กดที่คำว่าตกลงเลยนะครับปุ่มตกลงหนึ่งครั้ง ปิ๊ง เสร็จแล้วก็เป็นการยินยอมข้อมูลส่วนบุคคลนะเราก็ลองอ่านดูนะครับอ่านอ่านอ่านไปถ้าเราโอเคตกลงใช้งานก็คือกดปุ่มยินยอมกดหนึ่งครั้งเลยนะครับ ทุกครั้งเลยนะครับก่อนที่จะเข้าใช้งานก็คือเอ่อถ้าใครนะครับเข้าใช้งานนะครับบน Smart Phone ของตัวเองเนี่ยมีแอปกรุงไทย Next อยู่ก็สามารถที่จะเข้าใช้งานได้ง่ายเพียงผ่านแอปกรุงไทย Next ได้เลยในส่วนนี้ผมไม่มีนะยกตัวอย่างผมไม่มีจริงๆผมก็ใช้งานอยู่นั่นเองตัวต่อไปนะครับก็คือผู้มีบัญชีกรุงไทยผู้มีบัญชีกรุงไทยก็คือผูกบัญชีกับกรุงไทยเพื่อยืนยันตัวตนนะผ่าน G-wallet ตัวนี้ก็คือใครที่มีบัญชีธนาคารกรุงไทยก็สามารถที่จะยืนยันในส่วนนี้ได้อ่ะนะครับในส่วนนี้นะครับผมไม่มีทั้งสองอย่างด้านบนเนี่ยผมจะยืนยันผ่านบัตรประชาชนเราก็กดที่คำว่าบัตรประจำตัวประชาชนหนึ่งครั้งนะครับในส่วนนี้ปิ๊งเสร็จแล้วก็เป็นการเตรียมถ่ายรูปหน้าบัตรประชาชนตรงเนี้ยให้เรากดปุ่มเริ่มถ่ายรูปบัตรกดหนึ่งครั้งปิ๊งสังเกตดูนะครับรูปครุฑกับรูปของเรานะครับจะต้องอยู่ตรง วงกลมนะครับในส่วนนี้ รูปรูปครุฑมือจะต้องนิ่งๆเลยนะโอเคพอได้ขนาดก็กดที่ปุ่มถ่ายเลยนะครับ เนี่ยไม่ตรงนะจะได้หรือเปล่านะครับโอเค ได้อยู่นะในส่วนนี้ก็จะแสดงนะครับในส่วนของเลขบัตรประชาชนของเรานะครับผมขออนุญาตปิดนะครับไม่ให้มองเห็นนะ โอเคเสร็จแล้วก็พิมพ์ชื่อภาษาไทยนะครับในช่องนี้ของเรานะครับเสร็จแล้วก็ช่องต่อไปนะครับพิมพ์นามสกุลของตัวเองนะครับ ก็พิมพ์นามสกุลของตัวเองให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็กดที่ปุ่มนะครับยืนยันนะครับปุ่มยืนยันจะอยู่ด้านล่างสุดเลยกดหนึ่งครั้งนะครับพิมพ์ เสร็จแล้วนะครับระบบก็จะทำการยืนยันเพื่อรับ โอ ที พี นะยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือตัวเนี้ยกดปุ่มยืนยันนะครับระบบก็จะส่งรหัส โอ ที พี เนี่ยไปที่เบอร์โทรศัพท์นี้นะครับ ผมก็ไปกดดูอีกเครื่องหนึ่งก็จะเห็นรหัส โอ ที พี นะส่งเข้าไปที่เบอร์โทรศัพท์ของผม เจ็ด สอง สาม นะครับถ้ารหัส โอ ที พี ถูกต้องนะระบบก็จะพาเราเข้าสู่นะครับการสแกนใบหน้าของตัวเองให้เรากดที่ปุ่มเริ่มสแกนใบหน้าข้างล่างเลยปิ้งกดหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วก็ให้มองที่กล้องนะครับให้มองที่กล้อง นะ มองที่กล้องใกล้ที่สุดเลย ปุ๊บปุ๊บจะเป็นลักษณะนี้นั่นเองนะครับ ขออภัยข้อมูลไม่ตรงกรุณายืนยันการสแกนใบหน้าอีกครั้งกดที่ตกลง มองที่กล้องนะครับเอาใหม่ มองที่กล้อง ไม่ได้อีกครั้งที่สองละ ครั้งที่สองอ่ะลองดูครั้งที่สามกดที่ตกลงอีกครั้งหนึ่ง ขออภัยข้อมูลไม่ถูกต้องกรุณายืนยันยังไม่ผ่านนะครั้งที่สามก็ยังไม่ผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับกดที่ปุ่มตกลงอีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่สี่นะครั้งที่สี่ถึงจะสแกนใบหน้าสำเร็จแล้วก็กดปุ่มตกลงนะครับ พอสแกนใบหน้าสำเร็จนะครับระบบก็จะเปิดหน้าต่างเป๋าตัง G-wallet ในส่วนนี้นะครับลองกดเข้าไปดูนะครับในส่วนนี้ G-wallet ปิ้ง ตอนนี้ยอดของผมอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบเก้าจุดหกห้า สตางค์เสร็จแล้วมาดูในส่วนของสิทธิ์คนละครึ่งเป็นอย่างไรกดเข้าไปดูหนึ่งครั้งนะครับ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยนะครับก็จะเห็นสิทธิ์คนละครึ่งคงเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยสิบหกจุดห้าศูนย์ สตางค์ในส่วนนี้ก็คือสามารถที่จะใช้งานได้นั่นเองนะครับโอเคสรุปแล้วก็คือผมสามารถที่จะย้ายแอปเป๋าตังนะครับไปอีกเครื่องหนึ่งโดยที่อีกเครื่องหนึ่งไม่ได้ใช้เบอร์โทรศัพท์เลยใช้เฉพาะ Wi-Fi ก็สามารถที่จะใช้แอปเป๋าตังได้นั่นเองก็ย้อนกลับไป ก็ออกจากระบบตอนนี้ผมสแกนใบหน้าถึงสี่ครั้งนะครับครั้งที่สี่ถึงจะใช้งานได้นั่นเองสำหรับใครที่อยากจะย้ายแอปเป๋าตังไปใช้อีกเครื่องหนึ่งก็คือสามารถทำได้นั่นเองแล้วก็มีหลายๆคนนะครับถามเข้ามาว่าเวลาเราย้ายแอปเป๋าตังเนี่ยเราจะต้องลบออกจากเครื่องหนึ่งไหมไม่ต้องนะก็คือสลับไปสลับมาได้นั่นเองเวลาเราจะไปใช้อีกเครื่องหนึ่งก็คือจะต้องเข้าระบบแล้วก็ต้องสแกนใบหน้าทุกครั้งนะนี่คือเป็นเวอร์ชั่นใหม่จะเป็นลักษณะนี้นั่นเองซึ่งเครื่องเดิมที่เราใช้ประจำก็คือระบบจะเด้งออกจากเครื่องเดิมทันทีเลยเวลาเราจะกลับไปใช้งานบนเครื่องเดิมก็คือขั้นตอนสุดท้ายนั้นคุณจะต้องสแกนใบหน้าของคุณให้ได้ถึงจะเข้าใช้งานบนเครื่องใหม่ได้นั่นเองหรือว่าเครื่องเดิมที่คุณเเคยใช้อยู่ก็ต้องสแกนใบหน้าทุกครั้งนะครับถ้าคุณจะกลับไปใช้งานบนเครื่องเดิมคือเห็นหลายๆท่านนะครับถามเข้ามาว่าเวลาไปใช้งานบนเครื่องใหม่แล้วจะต้องลบเครื่องเดิมไหมนะครับคำตอบก็คือไม่จำเป็นนั่นเองโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ